สมัยนั้น จักมีสมัยที่มนุษย์มีอายุขัยลดลงมาเหลือเพียงสิบปี จักมีลักษณะแห่งความเสื่อมเสียมีประการต่างๆดังที่ท่านกล่าวไว้ว่า หญิงอายุห้าปีก็มีบุตร รสทั้งห้าคือเนยใสเนยข้นน้ำมันน้ำผึ้งน้ำอ้อยและรสเค็มก็ไม่ปรากฏ มนุษย์ทั้งหลายกินหญ้าที่เรียกว่า กุทะรูสกะ แทนการกินข้าว กุศลกรรมบทหายไป ไม่มีร่องรอย อกุศลกรรมบทรุ่งเรืองถึงที่สุด ในหมู่มนุษย์ไม่มีคำพูดว่ากุศลจึงไม่มีการทำกุศล มนุษย์สมัยนั้นจักไม่ยกย่องสรรเสริญความเคารพเกื้อกูลต่อมารดา มัตตยธรรม ความเคารพเกื้อกูลต่อบิดา เปตเตยธรรม ความเคารพเกื้อกูลต่อสมณะ สามัญธรรม ความเคารพเกื้อกูลต่อพราหมณ์ พรหมัญธรรม และความประพฤติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ในตระกูล กุลเชษฐาปจายนธรรม เหมือนอย่างที่มนุษย์ยกย่องกันอยู่ในสมัยนี้ ไม่มีคำพูดว่าแม่น้าชายน้าหญิงพ่ออาลุงป้าภรรยาของอาจารย์ และคำพูดว่าเมียของครู สัตว์โลกจะกระทำการสัมเพศสมสู่สัมสอน เช่นเดียวกันกับแพะแกะไก่สุกรสุนัขสุนัขจิ้งจอก ความอาฆาตความพยาบาท ความคิดร้าย ความคิดฆ่าเป็นไปอย่างแรงกล้า แม้ในระหว่างมารดากับบุตร บุตรกับมารดา บิดากับบุตรบุตรกับบิดา พี่กับน้อง น้องกับพี่ทั้งชายและหญิง เหมือนกับที่นายพรานมีความรู้สึกต่อเนื้อทั้งหลาย ในสมัยนั้น จักมีสัตถันตรกัป การใช้สัตราวุธติดต่อกันไม่หยุดหย่อนตลอดเวลาเจ็ดวัน สัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นจักมีความสำคัญแก่กันและกันราวกับว่าเนื้อ แต่ละคนมีสัตราวุธในมือปลงชีวิตซึ่งกันและกัน ราวกับว่าฆ่าปลาฆ่าเนื้อ มีมนุษย์หลายคนไม่เข้าร่วมวงสัตถันตรกัปด้วยความกลัวหนีไปซ่อนตัวอยู่ในที่ที่พอจะซ่อนตัวได้ตลอดเจ็ดวัน แล้วกลับออกมาพบกันและกันยินดีสวมกอดกัน กล่าวแก่กันและกันในที่นั้นว่า มีโชคดีที่รอดมาได้ แล้วก็ตกลงกันในการตั้งตนประพฤติธรรมกันใหม่ต่อไป ชีวิตมนุษย์ ก็ค่อยเจริญขึ้นจากสิบปีตามลำดับลำดับ จนถึงสมัย แปดหมื่น ปีอีกครั้งหนึ่ง จนกระทั่งเป็นสมัยแห่งศาสนาของพระพุทธเจ้ามีพระนามว่า เมตตยะสัมมาสัมพุทธะ